ชาวราศีมีน เดือนสิงหาคม 2565 อาจเจอเหตุการณ์ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดี และใครที่เคยให้คำสัญญากับชาวราศีมีนเอาไว้ มีโอกาสกลับมาทำตามคำสัญญา
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
ดวงปังปุริเย่ของชาวราศีมีน ในเดือนสิงหา65นี้ มีโอกาสเจอการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ หรือหลีกเลี่ยงได้ไม่ทั้งหมด แต่อาจจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีหรือเกิดประโยชน์กับชาวราศีมีน ดังนั้นขอให้เพื่อนๆชาวราศีมีน อย่าวิตกกังวลจนเกินไป เพราะสิ่งที่สูญเสียไปจะแลกมาซึ่งสิ่งใหม่ที่จะดีกว่า นอกจากนี้ใครที่เคยสัญญากับชาวราศีมีนเอาไว้ มีโอกาสที่จะกลับมารักษาสัญญา หรือถ้าใครลืมสัญญาไปแล้ว ขอให้ชาวราศีมีนลองทวงสัญญาดู ก็มีโอกาสสูงที่เขาจะกลับมาทำตามสัญญา ดวงปังปินาศของชาวราศีมีน ในช่วงเดือนนี้ขอให้ระมัดระวังมิจฉาชีพเข้ามาหลอกลวงให้เสียทรัพย์ หรือคนใกล้ตัวเข้ามาโกหก เพื่อหวังผลประโยชน์ โดยคนที่เป็นมิจฉาชีพพวกนี้อาจจะใช้จุดอ่อนในใจของเพื่อนๆ หรือเอาผลประโยชน์เข้ามาล่อ ดังนั้นขอให้เพื่อนๆ พยายามอย่าเชื่ออะไรง่ายๆ และอย่าหลงเชื่อในผลตอบแทนของการลงทุนที่มากผิดปกติ ดวงความรักของชาวราศีมีน คนโสดมีโอกาสเจอเนื้อคู่ค่อนข้างสูง ซึ่งอาจจะเป็นคนใกล้ตัวหรือคนไกลตัวก็ได้ กุญแจสำคัญก็คือการเริ่มต้นที่จะพูดคุยหรือทำความรู้จัก เพราะถ้าไม่มีใครเริ่มก่อน ความสัมพันธ์ก็ไม่สามารถที่จะเริ่มต้นได้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคนคุยอยู่แล้วก็ขอบอกว่าความรักมีโอกาสที่จะคืบหน้าค่อนข้างสูง ครอบครัวทั้งสองฝ่ายค่อนข้างให้การยอมรับ หรือถ้าครอบครัวไหนเคยไม่ยอมรับมาก่อน ในเดือนนี้ก็มีแนวโน้มที่จะใจอ่อนยอมรับทั้งสองฝ่ายมากขึ้น กุญแจสำคัญที่จะทำให้ความสัมพันธ์รุดหน้าก็คือ พยายามพูดชมข้อดีของอีกฝ่ายมากๆ หรือเน้นพูดแต่ในสิ่งที่สร้างสรรค์ เพราะใครๆก็อยากอยู่ใกล้แต่กับคนที่มีพลังบวกเยอะๆจริงไหมครับ ดวงความรักของคนมีคู่ เพื่อนๆชาวราศีมีนจะไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงเกี่ยวกับความรักมากนัก ถือว่าไปได้ค่อนข้างดีนะครับ หรือถ้ามีปัญหาเนี่ยทั้งสองคนก็จะสามารถช่วยกันแก้ไขปัญหาไปได้ แต่ก็มีคำแนะนำเพิ่มเติมก็คือ ขอให้เพื่อนๆเนี่ย เพิ่มมิติของความเป็นเพื่อนเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วย เพราะนอกจากที่เราจะอยู่ในฐานะของคนรักแล้ว เราก็จะต้องเป็นเพื่อน เพื่อนรู้ใจ เพื่อนคู่คิด เพื่อนช่วยตัดสินใจ เพื่อนพาลงมือทำเพื่อนที่คอยสนับสนุนถ้าสามารถ สร้างบทบาทของตัวเองให้เป็นเพื่อนในลักษณะนี้ได้ก็จะทำให้ความรักดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดวงด้านการเรียนและการทำงาน สำหรับน้องๆชาวราศีมีนการเรียนจะอยู่ในระดับปานกลางค่อนไปทางดีและได้รับความเอ็นดูจากคุณครูที่เป็นเพศหญิงค่อนข้างมาก นอกจากนี้วิชาที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบจะเรียนได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อด้วยแต่ถ้าน้องๆยังรู้สึกว่าเรียนไม่ค่อยเข้าใจก็มีคำแนะนำอยู่2ข้อ ข้อที่1ขอให้น้องๆตั้งใจอ่านหนังสืออย่างเต็มที่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกเหนื่อยก็ขอให้พักผ่อนอย่าฝืนตัวเองจนมากเกินไปอย่าฝืนตัวเองจนเครียดอ่านให้เต็มที่แต่ก็อ่านเท่าที่พอไหวนะครับ 2. อ่านช้าๆแล้วค่อยๆจับใจความไปด้วยว่ากำลังอ่านเรื่องอะไรพร้อมกับทำสรุปก็จะสามารถช่วยได้มากนะครับ ดวงด้านการทำงาน เพื่อนๆชาวราศีมีนจะค่อนข้างไปได้สวยการเจรจาประสานงานต่างๆจะเป็นไปได้ด้วยดีโดยมีปัจจัยสำคัญก็คือการใช้ความเห็นอกเห็นใจในการทำงานเอาใจเขามาใส่ใจเรา แต่ถ้าเพื่อนๆเผชิญกับการเจรจาหรือข้อตกลงที่เราเป็นฝ่ายเสียเปรียบหรือเราไม่สามารถ ยอมรับกับเงื่อนไขของอีกฝั่งหนึ่งได้ ก็ขอให้พูดถึงเหตุผลที่เราไม่สามารถยอมรับได้ออกไปตรงๆด้วยความบริสุทธิ์ใจ ก็มีโอกาสที่อีกฝ่ายหนึ่งจะเข้าใจถึงเงื่อนไขของเราและยอมลดเงื่อนไขให้อยู่ในระดับที่เราสามารถยอมรับได้ นอกจากนี้เพื่อนๆก็มีโอกาสจะได้รับความเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้าที่เป็นเพศหญิงนะครับ ดวงเรื่องอื่นๆการเงินของเพื่อนๆชาวราศีมีนจะค่อนข้างแข็งแรงเป็นปึกแผ่นยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากนัก แต่ถ้าเจอรายจ่ายก้อนใหญ่ก็จะเป็นรายจ่ายที่สามารถทยอยจ่ายทีละนิดละนิดละนิดได้ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากนะครับ ทางด้านสุขภาพกายก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงดีเหมือนมีพลังเนี่ยพลุ่งพล่านอยู่ภายในร่างกายจะไม่ค่อยเจ็บป่วยแบบออดๆแอดๆมากนัก แต่ก็ขอให้ต้องระมัดระวังตัวเองให้มากๆเพราะว่าถ้าเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยจะเป็นเจ็บป่วยครั้งใหญ่ไปเลยทีเดียวซึ่งจะถึงขั้นที่อาจจะล้มหมอนนอนเสื่อหรือต้องลางานหรือไม่สามารถที่จะไปทำงานได้เลยนะครับสรุปดวงโดยรวมของชาวราศีมีนประจำเดือนสิงหาคม 2565 เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งความทะเยอทะยานของชาวราศีมีน อะไรที่ต้องการจะต้องเข้าไปไขว่คว้ามาต้องไปต่อสู้มาถึงจะได้ถ้าจะให้รอโชคแบบส้มหล่นหล่นเข้ามาใส่ตัวนั้นโอกาสก็จะเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยนะครับ ดังนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามก็ขอให้เพื่อนๆชาวราศีมีนเนี่ย ตั้งเป้าหมายให้สูงเอาไว้ก่อนสูงเท่าที่มันจะเป็นไปได้ทำได้ไม่ได้ค่อยว่ากันแต่อย่างไรก็ตามชาวราศีมีนเนี่ยก็ยังจะเกิดความรู้สึกขัดแย้งในใจเช่นตัดสินใจไปแล้วเอ๊ะฉันตัดสินใจถูกต้องหรือเปล่านะคนอื่นจะมองเรายังไงนะ ก็มีคำแนะนำว่า ถ้าอย่างนั้นก่อนจะตัดสินใจเนี่ย คิดให้มันรอบคอบคิดให้มันจบทุกประเด็นทุกด้านคิดให้มันตอบทุกคำถามให้มันได้ให้เสร็จทีเดียวไปเลย เพราะถึงเวลาเมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจลงมือทำไปแล้วเนี่ย ห้ามหันหลังกลับมาอีกจะได้เดินหน้าอย่างเต็มที่เต็มสูบ 100% ไปเลยนะครับ ไม่ว่าดวงจะเป็นยังไงก็ตามสิ่งที่กำหนดอนาคตของเราได้ดีที่สุดก็คือการทำวันนี้ให้เต็มที่นะครับ และเช่นเคยผมขอฝากรายการเพื่อนดูดวงดูดวงสบายๆสไตล์เพื่อนกันเหมือนมีเพื่อนมานั่งดูดวงให้ถึงที่เอาไว้ในอ้อมอกและอ้อมใจของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูด้วยนะครับ และขอให้เดือนสิงหาคม 2565 นี้เป็นเดือนที่ดีและปังปังปังสำหรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับบาย